ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวล่าสุดหลังเปิดใจสถานะนนกุลจนกลายเป็นประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้นะคะแอฟ ทักษอรเปิดใจทุกโมเมนต์นะคะหลังถูกจับตามองนนกุลทั้งทริปครอบครัวเคียงข้างให้กำลังใจในงานศพคุณพ่อพร้อมไขข้อสงสัยนะคะหลังถูกจับตามองเรื่องสถานะนนกุลโดยแอฟ ทักษอรนะคะกล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อนนกุลว่าเข้ามาตั้งแต่วันแรกมาทำให้เราอุ่นใจว่าเขาอยู่ตรงนั้นขอบคุณนนไปแล้วซาบซึ้งใจค่ะเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจแอฟ support แอฟตอนนี้ค่ะก็รู้ว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรอย่างน้อยเขาก็อยู่ใกล้ๆคอยดูถ้าเกิดเราไม่ไหวตรงไหนแอฟรู้สึกตัวเองโชคดีค่ะสุดท้ายแล้วคนที่เคยอยู่ในชีวิตแอฟทุกคนเนี่ยยังมีความรักความหวังดีแล้วก็ความห่วงใยให้แอฟกับครอบครัวและก็ได้ขอบคุณนนกุลคอย support อยู่ใกล้ๆไปแล้วค่ะหลังจากคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรนะคะเปิดใจก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฟนคลับบางส่วนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวนะคะอาทิเช่นล่าสุดเลิกติดตามแอฟแล้วค่ะด้วยส่วนตัวแต่ยังไงรักพ่อส้มเหมือนเดิมทีแรกเราติดตามนะจะดูแหละซีรีส์เรื่องนี้แต่ตอนนี้เราคงไม่ดูก็สงสารนางนะโดนเยอะมาก unfollow เพียบเลยแอฟจะไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าใครทำอะไรให้เหมือนไม่รู้ตัวว่าใครทำอะไรให้แอฟมากล่าสุดคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรนะคะก็ได้มาเปิดใจถึงกระแสตีกลับและก็คอมเมนต์จากแฟนคลับนี้นะคะผ่านทางรายการแชร์ข่าวสาวสตรองโดยเพจโพลีพัทนะคะได้เผยแพร่คลิปพร้อมระบุแคปชั่นว่าทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสมให้กำลังใจแม่แอฟกันค่ะสู้ๆซึ่งในคลิปนะคะแม่แอฟเนี่ยเผยความในใจว่าแอฟต้องขอโทษจริงๆด้วยกับเรื่องเมื่อคืนที่ใช้คำพูดผิดที่บอกว่าแอฟเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาสรุปสถานะตอนนี้จริงๆมันไม่ใช่ว่าไม่มีเวลาซึ่งจริงๆเนี่ยมันคือยังไม่มีกระจิตกระใจหรือว่าจะมาพูดอะไรในเวลานี้หรือว่ายังไม่ใช่ช่วงจังหวะนี้ที่จะมาสรุปสถานะแต่ถามว่ารู้ไหมตอบเลยก็คือรู้แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจและ appreciate กับทุกๆอย่างที่นนท์และก็ครอบครัวทำให้ค่ะและอันนี้รวบรวมจากคอมเมนต์นะคะว่าไม่รู้ตัวเลยหรอเหมือนไม่รู้ตัวว่าใครทำอะไรให้จริงๆแอฟเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นณตอนนั้นแอฟเนี่ยก็รู้แหละหันไปตอนไหนก็เจอแต่เขาค่ะแต่แอฟเนี่ยไม่ได้รู้ตัวตลอดเวลาว่าคนนี้อยู่ตอนนั้นคนนั้นอยู่ตรงนี้เพราะว่าหันไปทางไหนก็มีแต่กล้องถ่ายอยู่อย่างนั้นอย่างนี้การที่เราเนี่ยอยู่ตรงนั้นซ้ำๆทุกๆวันและตลอดเวลามันไม่ได้รู้สึกหรอกว่าใครถ่ายไม่รู้จริงๆเพราะทุกคนเนี่ยมีกล้องหมดว่าอันไหนช็อตไหนอยู่ตรงสายตาใครบ้างทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติของทุกๆคนบางทีแอฟเนี่ยยังรู้สึกเกรงใจแขกมากเลยค่ะคือแอฟเนี่ยพยายามจะเข้าใจคอมเมนต์ทุกๆฝ่ายว่าเขาเป็นห่วงเพราะว่าวันงานศพแอฟเนี่ยเครียดลงกระเพาะกระอักกระอ่วนแล้วก็ท้องเสียช่วงในพิธีแล้วก็เขาเนี่ยก็กลัวว่าแอฟเนี่ยจะเป็นลมเพราะเราก็ท้องเสียและยังต้องมาอ่านประวัติของคุณพ่อซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องกระทบจิตใจค่ะหลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับนะคะต่างเข้ามาให้กำลังใจมามีแอฟมากมายนะคะอาทิเช่นเป็นกำลังใจให้แม่แอฟค่ะความรักเป็นสิ่งสวยงามไม่ว่าสถานะไหนค่ะ เอาจริงๆทั้งนักข่าวแล้วก็แฟนคลับเนี่ยไม่ควรไปเผือกขนาดนั้นน่ะบางทีความรักมันก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันถ้าใช่หรือชัวร์พร้อมวันหนึ่งแม่แอฟก็คงจะเปิดเองแหละแต่ไม่ใช่อยากรู้อยากเห็นจนลืมมารยาทขั้นพื้นฐานไปจนไม่แคร์ความรู้สึกเขาขนาดนี้แม้ในวันที่สูญเสียคนที่รักยังต้องมาโดนถามอะไรแบบนี้แย่นะตรรกะนักข่าวบางสำนักก็เหลือเกินที่ถามเรื่องคู่ทั้งๆที่เป็นงานศพของพ่อเขาแต่จ้องจับแต่เรื่องมาเปิดตัวผู้ชายปล่อยให้เขาใช้ชีวิตแบบธรรมชาติได้ไหมคะไปจ้องมองเขาทุกเรื่องโอ๊ยเป็นใครใครก็อึดอัดค่ะอย่าไปจี้แอฟเลยจ้าสงสารแม่เมื่อถึงเวลาเหมาะสมเนี่ยแม่ก็คงพูดเองอย่าเพิ่งไปถามอะไรแม่นักเลยค่ะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าแม่แอฟสู้ๆสงสารแอฟนะแล้วคือทำไมชาวบ้านแฟนคลับนักข่าวต่างๆต้องกดดันเขาตลอดทำไมต้องให้เขามานั่งพูดสถานะส่วนตัวกับคนนั้นคนนู้นคนนี้เรื่องของความสัมพันธ์มันคือเรื่องส่วนตัวมากๆอ่ะถ้าทุกฝ่ายพร้อมเขาอยากเปิดเผยเขาก็เปิดเองไม่ใช่มาคอยจี้ตลอดแบบนี้รู้แล้วได้อะไรมีประโยชน์กับชีวิตเราไหมก็ไม่ แต่ถ้าไปเร่งแล้วทุกอย่างมันแย่คนเสียใจก็คือตัวเขาอีกขนาดงานศพพ่อยังโดนโฟกัสแต่เรื่องนี้เหนื่อยใจแทนชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่เรื่องรักๆใคร่ๆมันมีอะไรเยอะแยะที่เขาเนี่ยต้องโฟกัส อยากให้เลิกจับมองเรื่องความสัมพันธ์ของแม่แอฟเขาเพิ่งสูญเสียคุณพ่อซึ่งเป็นคนสำคัญมากๆในชีวิตไปไม่ควรเลยที่จะถามเรื่องส่วนตัวเห็นใจนะคะคงอึดอัดมากควรรออย่างมีมารยาทไม่ควรเร่งรัดแม่ขนาดนั้นไหมทุกเรื่องเนี่ยมันมีเวลาของมันค่ะไม่ว่าแม่จะเลือกใครก็สิทธิ์ของแม่เราทำได้แค่ยินดีค่ะไม่ใช่กดดันให้แม่ตอบกรณีข่าวของคุณแอฟมันบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับมนุษย์ว่าเขาเนี่ยเป็นคนประเภทไหนคนที่แสดงความคิดเห็นโดยเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งพอไม่ถูกใจตัวเองก็ด่าก็ว่าแถมแช่งเขาอีกต่างหากและการให้เกียรติคนอื่นมีน้อยมากจริงๆสังคมโซเชียลมันทำให้คุณเป็นแบบนั้นหรือว่าเพราะสันดานของคุณเองต่างหากที่เป็นน่าเห็นใจแม่แอฟเพิ่งผ่านเรื่องเศร้าเสียมาต้องมาเจอคอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกเป็นกำลังใจให้แม่แอฟนะคะรักทั้งคู่เป็นกำลังใจให้นะคะถึงแม่แอฟเป็นคนสาธารณะก็จริงแต่เขาเนี่ยจะทำอะไรจะคบใครจะเปิดไม่เปิดมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะและคิดว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนเคารพพื้นที่ส่วนตัวของทั้งสองคนค่ะไม่ว่าจะคบกันในสถานะไหนแต่นั่นก็คือความรักและก็ความจริงใจที่มีให้กันคนอื่นเนี่ยก็ทำได้แค่ยินดีในที่ของแต่ละคนเท่านั้นค่ะ
แอฟอยากจะขอบคุณน่ะคือแต่ถ้าเกิดจะให้แอฟพูดอะไรด้านอื่นแอฟก็คิดว่าเมื่อคืนน่ะขอโทษจริงๆใช้คำพูดผิดไปว่าแอฟไม่มีเวลาที่จะมาสรุปสถานะอะไรตอนนี้จริงๆมันไม่ใช่คำว่าไม่มีเวลาแอฟขอพูดใหม่
ไม่ใช่เวลา
มันไม่มีกระจิตกระใจ
อ่าฮะ
และก็มันก็รู้สึกมันไม่ใช่เวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลานี้ไม่ใช่จังหวะนี้ในการที่จะมาสรุปแต่ถามว่า
อืมอืมอืม
รู้ไหมรู้แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจและก็ appreciate กับทุกๆอย่าง
อืม
ที่นนท์และครอบครัวทำให้ค่ะแล้วก็ คืออันนี้รวบรวมจากคอมเมนต์นะ <laughs> คือถ้าบอกว่าไม่รู้ตัวว่าแบบทำอะไรอยู่เลยเหรอเหมือนไม่รู้ตัวว่าใครทำอะไรให้จริงๆแอฟไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแต่แอฟหมายถึงว่าณตอนนั้นแอฟก็รู้แหละว่าหันไปก็เจอ
อืม
หันไปก็เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า แอฟไม่ได้ว่ารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าคนนี้อยู่ตรงนั้นคนนั้นอยู่ตรงนี้กล้องถ่ายอยู่อย่างนั้นอย่างนี้คือการที่เราอยู่ตรงนั้นซ้ำๆทุกๆวันแล้วตลอดเวลา
อืม
มันไม่ได้รู้สึกแล้วว่าใครถ่ายแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆเพราะ ตอนนี้ทุกคนมีกล้องหมดเราไม่รู้หรอกค่ะว่าอันไหนช็อตไหนอยู่ในสายตาใครบ้างทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของทุกๆคนบางทียังรู้สึกเกรงใจแขกมากกว่าเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
คือพยายามจะเข้าใจในทุกๆคอมเมนต์ทุกๆฝ่ายค่ะแต่แค่อยากจะบอกว่าที่เขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงแอฟค่ะมัน
อืมอืม
อันเนี้ยพูดได้ชัดเจนว่าเรื่องของความเป็นห่วงเพราะวันงานศพคือแอฟเครียดลงกระเพาะแบบ
เออ
เคยเป็นมาแอฟก็อักกระอ่วนจะอาเจียนแล้ววันนั้นแอฟท้องเสียก่อนพิธีอ่ะคือ
ใช่เข้าใจ อืมอืมอืม
เขาก็กลัวแอฟไม่ไหวกลัวเป็นลมกลัวอะไรเงี้ยเพราะเราขอโทษนะคะเราเพิ่งท้องเสียมาแล้วก็ต
เออ อืมอื้ม
องมาอ่านคำ ประวัติคุณพ่อหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องจิตใจอะ
อืม
นี่ก็เป็นการเปิดใจของแม่แอฟนะคะ เกี่ยวกับประเด็นดราม่าและก็คอมเมนต์ของแฟนคลับนะคะ ซึ่งแม่แอฟเนี่ยก็บอกว่าต้องขอโทษที่ใช้คำผิด จนทำให้เกิดประเด็นดราม่านะคะ เป็นว่าเข้าใจตรงกันนะคะทุกคน สถานการณ์แบบนี้นะคะ มันยังไม่ใช่เรื่องหรือว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเรื่องของสถานะนะคะ เพราะว่ามามีแอฟเนี่ยเพิ่งอยู่ในช่วงของการสูญเสีย ควรจะให้กำลังใจกันค่ะ แล้วก็ฝากแฟนๆนะคะ ก่อนจะคอมเมนต์อะไร ควรใช้สติควรคอมเมนต์ด้วยความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็อยู่ในขอบเขตด้วยค่ะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของนนกุลกับแม่แอฟนะคะ จะอยู่ในสถานะไหนจากโมเมนต์หลายๆโมเมนต์ที่ผ่านมานะคะทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่าในช่วงที่สำคัญของชีวิตนะคะ ที่จิตใจกำลังแย่นนท์นะคะ เป็นคนที่ให้กำลังใจแม่แอฟ support แม่แอฟนะคะ ไม่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ของนนกุลกับมามีแอฟนะคะ จะอยู่ในสถานะไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะ คือกัลยาณมิตรที่ดีมิตรภาพที่สวยงามนะคะ และก็ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ ไม่ว่าสถานะไหนก็ตามค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หมามีแอฟนะคะ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ